สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ครับสวัสดีครับท่านผอวันนี้พวกเรานะครับในนามของคณะครูผู้บริหารแล้วก็ชมรมวิ่งนะครับ
ค่ะ
พวกเราก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผอนะครับว่า
ได้ค่ะ
ผอเนี่ยได้ดำเนินการ งานวิ่งสง่าดเนี่ยผออยากจะให้พวกเรานะครับซึ่งเป็นทีมงานเนี่ยได้ช่วยเหลือหรือดำเนินงานยังไงบ้างหรือเปล่าครับผอครับ
ค่ะ ดีเลยค่ะกำลังต้องการพลังของพวกเรานะคะ ตั้งแต่พลังของผู้บริหาร พลังของคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเลยที่จะได้เข้าร่วมโครงการนี้ เริ่มจากชื่อโครงการเนี่ยพวกเราอาจจะแปลกๆ และพวกเราเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยรุ่นใหม่ อาจจะไม่เข้าใจภาษาถิ่นของจังหวัดตราดคำว่าสง่าดเนี่ยในภาษาตราดเนี่ยมีความหมายว่า มาก หรือเยอะ เราเคยใช้ภาษาตราดนี้กันมานาน ปัจจุบันนี้อาจจะหายไป เพราะฉะนั้นโครงการวิ่งทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะพบว่ามีชื่อไปทางสากล แต่สำหรับโครงการนี้นะคะผอ.มีความตั้งใจจะให้โครงการนี้มีชื่อของภาษาถิ่นจังหวัดตราดมาให้พวกเรานั้นได้จดจำแล้วก็ฟื้นฟูภาษานี้ที่ เป็นเจตนารมณ์ของทุกๆคนที่เป็นคนในวงการศาสตร์ที่อยากจะทำโครงการนี้เป็นโครงการดีๆนะคะ โครงการนี้มีวัตถุประสงค์2ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็อยากจะเชิญชวนพวกเราที่เป็นผู้บริหาร เป็นคุณครู เป็นบุคลากร หรือแม้กระทั่งเป็นประธานชมรมนักวิ่งที่เป็นครูของในสังกัดเรา ให้รักสุขภาพ พร้อมทั้งไปเชิญชวนบุคคลภายนอกที่อาจจะเป็น ประชาชนทั่วๆไปทั้งในจังหวัดแล้วก็เพื่อนพี่น้องจังหวัดอื่นมาวิ่งด้วยกันในโครงการนี้นะคะ อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็เพื่อ จะนำเงินรายได้จากค่าสมัครละเจ แล้วก็ที่พวกเราสมัครกันแล้วก็คนหลายๆคนมาสมัครเนี่ย
ครับผม ครับ
เอาไป มอบให้กับโรงเรียนในสังกัด เพื่อที่จะได้ไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ไปป้องกันโรคระบาดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่
ครับ
ก็คือโรคอะไรคะเจ
โควิด-19 ครับ
หรือไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ
โควิด ครับ
ในรอบที่แล้วเนี่ยโรงเรียนเราได้รับผลกระทบมากแล้วก็จังหวัดของเราก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
ใช่
ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้เยอะซึ่งเป็นวัสดุสิ้นเปลือง
ครับ
แต่ในโอกาสต่อไปถ้ามันเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย เด็กๆของเราในโรงเรียนจะปลอดภัยเพราะเราจะเอาเงินที่จากรายได้ส่วนนี้ค่ะ
ครับ
ไปให้โรงเรียนไปจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อป้องกันให้เด็กเราเข้มแข็งแล้วก็ปลอดภัยไงคะ และพวกเราสามารถที่จะเป็นกระบอกเสียงได้ เป็นพลังของครูบาอาจารย์เราที่จะไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกๆท่าน มาร่วมสมัครกันไงเจ และโครงการนี้นะคะ เราเริ่มเปิดรับสมัครแล้ว เราเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและบุคลากร และประชาชนทุกคนเลยค่ะ ที่รักสุขภาพและอยากจะร่วมทำบุญครั้งนี้แหละ
ครับ
มาสมัครตั้งแต่วันนี้
ครับผม
จนถึงวันที่ 9 เมษายน 2564 นี้นะคะ อย่าลืมนะเจ ถ้าจะไปประชาสัมพันธ์ ก็ไปบอกพี่น้องทุกคนของเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครูของเรา
ครับ
แล้วก็ทีมงานของชมรมต่างๆ หันมา เข้าโครงการนี้นะคะ และโครงการนี้ถ้าสมัครแล้วได้อะไร
ครับ
พวกเราน่าจะสมัครกันแล้วนะคะ เห็นเสื้อใส่สวยๆหมดเลยนะคะเนี่ย โอเค ดีมากเลยค่ะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ทันเหตุการณ์นะคะ ถ้าสมัครในระดับ VIP แบบผอ.หรือผู้ใหญ่ใจดีทั่วไป จะได้เสื้อสีเหลืองนี้นะคะ ที่ผอ.ใส่เป็นตัวอย่าง ซึ่งการสมัครนั้นก็จะมีสมัครในระดับ Super VIP และ VIP นะคะ ค่าสมัคร 2,000 บาทเอง กับ 1,000 บาทจะได้เสื้อสีเหลือง ถ้าสมัคร 2,000 บาทจะได้เสื้อสีเหลือง แล้วก็เสื้อสีชมพูด้วยนะคะเจ
ครับผม
พร้อมทั้งได้กระเป๋าผ้าสวยๆสำหรับคนสมัคร Super VIP ค่ะ แต่ถ้าสมัคร VIP ธรรมดาก็จะได้เสื้อสีเหลืองตัวเดียว แล้วก็ได้
กระเป๋าผ้า
เหรียญที่ระลึกถ้ามาวิ่งทั้งสองระดับนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Super VIP แล้วก็ VIP เนี่ย ถ้าเข้ามาวิ่งกับเราในวันที่
สอง
2 พฤษภาคม
ครับ
2564 นี้ก็จะได้เหรียญแล้วก็ wristband ด้วยซึ่งขอเรียนว่าสวยงามมาก
อืม
ไม่มีที่ไหนเลยค่ะ ที่จะสวยเท่านี้แล้ว
อืม
รวมถึงการสมัครเป็นนักวิ่งด้วย ถ้าการสมัคร 3 กิโลเมตรจะได้อะไร ก็จะได้เสื้อสีฟ้าอย่างที่เพื่อนครูเราได้สมัครแล้วได้สีฟ้าอย่างนี้นะคะ ค่าสมัคร 500 บาทค่ะ แต่ถ้าไม่พอใจอยากจะวิ่งให้ไกลขึ้นมาอีก เพราะว่าร่างกายเราแข็งแรง
อืม
ก็สมัคร ที่
5 กิโล
5 กิโลค่ะเจ 5 กิโลนี้ก็วิ่งไกลอีกนิดนึงนะคะแต่จะได้เสื้อสีชมพู
ครับ สีชมพู นะฮะ
และค่าสมัคร 600 บาทนะ ต่อไปถ้าแข็งแรง
ครับ
และฟิตเหมือนกับประธานชมรมนักวิ่งแล้วก็ทีมงานที่วิ่งกันมาโดยตลอดและพวกเราหลายท่านนะคะ ที่แข็งแรงแข็งขันเนี่ยก็ให้สมัคร 10 กิโลซะ จะได้เสื้อสีเขียว
อืม
ด้วยค่าสมัคร 700 บาท ไม่ว่าพวกเราจะมาวิ่ง 3 กิโล 5 กิโล และก็ 10 กิโล หรือจะสมัครระดับ VIP ระดับ Super VIP ก็ถือว่าเข้าร่วมโครงการที่เป็นโครงการดีๆทำบุญกุศลให้กับโรงเรียนและนักเรียนของเราแล้วค่ะ ทีนี้เสื้อสีต่างๆเนี่ยมีความหมายนะคะ เริ่มที่เสื้อสีเหลืองวันนี้ที่ดิฉันที่ผอ.ใส่อยู่นะคะ ก็เป็นเสื้อที่มีความหมายว่าใส่สีเหลืองแล้วเป็นสีที่เทิดพระเกียรติพวกเราคงเข้าใจดีนะคะ
ครับ
ส่วนสีฟ้าเป็นสีแห่งท้องฟ้าสดใสค่ะ เป็นสีแห่งท้องฟ้าสดใสที่จังหวัดตราดเรามีท้องฟ้าที่สดชื่นสบายใจ และก็สิ่งแวดล้อมดีเนื่องจากเราไม่มี อุตสาหกรรม
ครับ
มาอยู่ในจังหวัดเรานะคะจะเป็นท้องฟ้าที่ใครๆก็อยากจะมาหายใจที่จังหวัดเรานะคะส่วนสีชมพูนั้นอาจจะดูหวานแหววเจ
ครับ
เป็นสีแห่งพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งซึ่งท่าน
อืม
พระทรงกรุณาเมตตา กับจังหวัดเราก็คือรัชกาลที่5เป็นสีประจำพระองค์นะคะ
อ๋อ อืม
และสีเขียวล่ะคะก็เป็นสีประจำทะเลบ้านเราไงคะเจ
ครับ
เกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งธรรมชาติที่ยังเหลืออยู่ในประเทศเรานะคะที่มีทะเลสวยที่สุดจังหวัดหนึ่งก็จึงถือว่าเป็นสีประจำของจังหวัดเราในท้องทะเลที่สวยงามและสดใสแล้วก็มีธรรมชาติที่ดีนะคะ
อื ม
ทั้งหมดเนี่ยคือ สัญลักษณ์ของโครงการ วิ่งสง่าประถมตราดที่คนประถมศึกษาจัดขึ้นมาเพื่อกับทุกคนนะคะส่วนตัวเสื้อที่เจใส่แล้วก็พี่น้องเพื่อนฝูงของเราแล้วก็ทีมงานชมรมต่างๆที่ใส่วันนี้นะคะ จะมีสิ่งที่เป็นโลโก้และความยิ่งใหญ่และหนึ่งเดียวในจังหวัดมารวมกันไม่ว่าจะเป็นพลอยแดงที่จังหวัดอื่นไม่มีนะคะซึ่งเป็น ค่ามากหรือแม้กระทั่งหมาหลังอานที่เป็นสุนัข
นี่ครับนะ
ที่ทุกคนอยากจะเลี้ยงเนื่องจากเขาซื่อสัตย์นะคะหรือแม้กระทั่งผลผลิตต่างๆที่เรามีผลหมากรากไม้ดีๆของจังหวัดพร้อมทั้งสิ่งที่เป็นโลโก้ของจังหวัดอีกอันหนึ่งก็คือ วีรกรรม
อ๋อ
เกาะช้างที่เป็นทหารเรือของเราได้ไปสู้รบนะคะหรือแม้กระทั่ง
ครับผม
จุดที่เป็นสำคัญของจังหวัดตราดไม่ว่าจะเป็นส่วนที่แคบที่สุด
ครับ
และสุดเขตประเทศภาคประเทศหรือภาคตะวันออกของเราก็อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะคะโครงการ วิ่งสง่าประถมตราดที่เราจะ วิ่งกันจริงๆคือวันอาทิตย์ที่2พฤษภาคม 2564 ก็ขอเชิญชวนให้พวกเราทุกท่านเลยเข้ามาร่วมโครงการนี้
ครับ
และอยากให้พวกเรานั้นไปเชิญชวนบุคคลที่พวกเรารักสนิทสนมหรือว่าเป็นเครือข่ายเราเข้ามาร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะคะเพื่อที่จะได้นำรายได้นั้นไปมอบให้โรงเรียนในสังกัดของเราจะได้มีความพร้อมและมีปัจจัยในการป้องกันโรคระบาดในครั้งหน้าต่อไปค่ะ
ได้ครับผม ครับ ครับ
เจมีอะไรที่จะสงสัยเพิ่มเติมอีกไหมคะ
โอ้ครบถ้วนเลยครับวันนี้ครับผอครับพวกเราก็สัญญานะครับว่าพวกเราเนี่ยจะต่อยอดนะครับโครงการดีๆแบบนี้โดยการไปเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆนะครับมาวิ่งกันเยอะๆในวันที่2พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับ
ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะคะเป็นวันหยุดด้วยนะคะเจเพื่อนครูเราหยุดอยู่แล้ว
ตรงวันอาทิตย์ด้วยครับ ใช่ครับผมเชื่อว่า ใช่ครับ แต่ก็เราไม่ได้จะมีเฉพาะเพื่อนครูอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
เราก็จะมีหลายหน่วยงานเลยทีเดียวที่อยากจะมาร่วมบุญกับเราในวันนั้นนะครับ
ยิ่งดีเลยเจและเพื่อนๆนะคะ ฝากเจและเพื่อนๆครูทั้งผู้บริหารแล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ ที่มีเพื่อนๆมีเครือข่ายโดยเฉพาะประธานชมรมแล้วก็ สมาชิกของชมรมนักวิ่งของจังหวัดตราดเนี่ยน่าจะดึงหรือเชิญชวนให้เพื่อนพี่น้องที่รักสุขภาพในการวิ่งมาร่วมกันโครงการนี้เยอะๆนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
โอเคจ้าขอบคุณทุกคนในโอกาสนี้เลยค่ะ
แล้ววันนี้ก็ คุณผอมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า